เทปนี้นะคะเราได้รับการสนับสนุนจาก TENDA นะคะ เขาส่งตัวนี้มาให้นะ โมเดล 4G06 N300 Wi-Fi 4G Router ค่ะ ซึ่งเป็น Router ที่ใช้ซิมการ์ดจาก TENDA นะคะ เพราะฉะนั้นที่ไหนที่มีสัญญาณโทรศัพท์ เราสามารถใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตกับเขาได้เลย แล้วก็ราคาไม่ถึง 2,000 เดี๋ยวเรามาแกะดูเครื่องกันหน่อยนะคะ เพราะเขาส่งมาให้ก็ยังไม่ได้แกะออกมาดูเลยนะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นตัว Router แบบนี้นะคะ ขาวๆอวบๆแบบนี้ คู่มือการใช้งาน แล้วก็เป็นหัวชาร์จนะคะ ก็สายแลน1สาย ส่วนนี้เป็นสายสัญญาณโทรศัพท์ เสาก็มีมาให้2เสานะคะ แล้วก็ติดตั้งง่ายมากๆเลยนะ แบบนี้หมุนแล้วก็ดันขึ้นแบบนี้นะคะ มีมา2อัน เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาใกล้ๆกันหน่อยนะคะ มันหน้าตาดีจังเลยขาวๆอวบๆแบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ทรงก็จะเป็นครึ่งวงกลมนะเพื่อว่าเป็นครึ่งวงกลมได้ไหมน่าจะได้แหละนะ <laughs> แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพื้นผิวสีขาวนะคะ แต่ว่าไม่เรียบนะ ก็จะแบบ ด้านๆแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นไฟแสดงสัญลักษณ์นะคะ สถานะต่างๆเนาะ นี่เป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ เป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ต อันนี้เป็น Wi-Fi นี่เป็นการใช้แลนหรือว่าเป็นความแรงของสัญญาณก็อยู่ตรงนี้ถัดเข้ามาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็น label ต่างๆนะคะ แล้วก็มีที่วางแบบนี้ 4 จุดนะ มีที่ระบายอากาศ 3 ด้าน 1 2 3 นะคะ แล้วก็ช่องใส่ซิมใส่ตรงนี้ค่ะ ถ้าสังเกตให้ตรงนี้จะเป็นมินิซิมเนาะ ดูลายแบบนี้นะ ซึ่งมินิซิมเนี่ยเราก็แทบจะไม่ค่อยเคยเห็นกันนะคะ นอกจากซื้อซิมใหม่นะเราก็จะใช้เป็นนาโนซิมกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ใช้ซิมเล็กๆอยู่แบบนี้ก็ไปหาตัวครอบมานะคะ แล้วเราก็ใส่ตรงนี้ สังเกตสัญลักษณ์ดีๆนะคะ อย่าใส่ผิด เพราะถ้าใส่ผิดถอดออกไม่ได้นะถัดมาด้านหลังนะคะ ก็จะมี2เสาแบบนี้ เสาก็จะหมุนได้ 360 องศาเลยนะคะ ทั้ง2เสาเลยนะ แล้วก็ขยับบนล่างแบบนี้ได้นะคะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ ตรงนี้เป็นช่องเสียบสำหรับอะแดปเตอร์ อันนี้เป็นปุ่ม Reset WPS นะคะ แล้วก็ตรงนี้ช่องแรกเนี่ยจะเป็น1พอร์ต WAN 1พอร์ต LAN นะคะ ถัดออกมาก็เป็น LAN แล้วก็เป็นช่องสำหรับเสียบสายโทรศัพท์ค่ะสำหรับสายโทรศัพท์ตรงนี้นะคะ มันสามารถใส่กับโทรศัพท์บ้านได้นะคะ ก็จะโทรเข้ารับออกได้ผ่านเครื่องอันนี้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานนะคะว่า friendly user จริงไหม เพราะ TENDA เขาเคลมมาว่า friendly user มากๆนะคะ อันนี้เราก็เสียบปลั๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เห็นไหมด้านหลัง เปิดเครื่องไฟสัญญาณแสดงสถานะต่างๆก็ขึ้นครบแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ต่อ SSID กับ TENDA เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็ขึ้นแบบนี้สามารถล็อกอินเข้าใช้งานได้เลย เดี๋ยวเรามาทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตกันนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลย แค่เสียบปลั๊กใส่ซิมแล้วเปิดเครื่องนะคะ เดี๋ยวเรามา test กันว่าเราจะได้ความเร็วที่เท่าไหร่นะ ความเร็วที่ได้นะคะ ดาวน์โหลดอยู่ที่ 27.1 อัพโหลดอยู่ที่ 20.7 นะคะ ping 24 ซึ่งตรงนี้มันก็อยู่กับพื้นที่ที่เราใช้งานด้วยค่ะและถ้าสังเกตดีๆนะคะ โทรศัพท์ของไฟเนี่ยมัน no SIM แปลว่าเราไม่ใส่ซิมเราใช้แต่ Wi-Fi จากตัว Router TENDA เท่านั้น ตอนนี้นะคะเราก็ใช้งานคู่กับแล็ปท็อปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเซตการตั้งค่าของมันว่ามันจะใช้งานง่ายแค่ไหน และตั้งค่าออกมาแล้วค่ามันจะได้ดีประมาณไหนมาดูกันเลยค่ะอันนี้ก็เป็นหน้าตา interface ของตัวแอปของที่ TENDA สามารถใช้ในการตั้งค่านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Internet Status นะ ตรงนี้นะ ก็จะมีให้ดูว่าอันนี้ใช้งานอินเทอร์เน็ต 4G ชื่อรุ่นเป็น 4G06 นะคะ แล้วก็ใช้ 2.4 กิกนะคะ TENDA ตัวนี้เลย แล้วก็มี มีลูกข่ายตัวที่ใช้กับตัวนี้ค่ะ ถัดมาเป็น Internet Setting ค่ะ ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ ในอนาคตเนี่ย ถ้ามันมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่ เราก็สามารถมาตั้งค่า APN ได้ตรงนี้นะคะ แต่เขาตั้งค่ามาให้แล้วนะ ส่วน Wi-Fi Setting ถัดมานะคะ ก็จะมีสามารถ set password schedule channel bandwidth ก็คือสามารถตั้งค่าต่างๆ ได้เหมือน Router ปกติเลยล่ะ ส่วนนี้ก็เป็น SMS นะคะ ก็คือจะแจ้งเตือนเวลามีข้อความเข้ามาในซิมโทรศัพท์เรานะคะ นี่ก็เป็น Guest Network ซึ่งเราก็สามารถตั้งค่า Guest ได้นะคะ Parental Control นะคะเราก็จะเห็นว่ามันมีการเชื่อมต่ออยู่ 2 ตัวแบบมี 2 ลูกข่ายนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถตั้งค่าให้ได้ว่าจะมีอะไรบ้าง ก็ใส่ option ไปตรงนี้ค่ะ ก็เป็นตั้งค่าสำหรับเด็กๆที่ใช้งานอินเทอร์เน็ต หรืออยากจะให้ใครใช้งานอินเทอร์เน็ตของเราได้แค่เท่าไหร่นะคะ มีการตั้งค่า VPN ก็สามารถ setting ได้นะคะ Advanced Setting ก็จะมีให้เลือกแยะมากมายนะคะ สิ่งที่สำคัญของเขาก็คือจะตั้งตรงนี้ได้ Mobile Data กับ SIM PIN ตรงนี้ก็สามารถตั้งค่าได้ค่ะ แล้วก็ System Setting นะคะ ก็จะเป็นวงแลนเดียวกัน DHCP นะคะ ก็สามารถตั้งค่าได้หมดเลยง่ายมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูการอัปเดตเฟิร์มแวร์กันหน่อยนะคะ เข้ามาที่นี่นะ ซึ่งปกติแล้วมันก็จะมีการอัปเดตที่เป็นออนไลน์นะคะ แต่ว่าตอนที่เราถ่ายอยู่เนี่ย TENDA เขาก็ส่งตัวเฟิร์มแวร์ตัวใหม่มาให้เราอัปเดตนะคะ ซึ่งมันยังไม่ Official นะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะมาลองอัพให้ดูว่ามันจะเพิ่มความแรงและความเร็วได้ขนาดไหนนะคะ ก็กดอัปเกรด เอาละค่ะ หลังจากที่ฝ้ายอัปเดตเฟิร์มแวร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ผล test ก็ออกมาดังนี้ค่ะ ดาวน์โหลดอยู่ที่ 39.1 อัปโหลดอยู่ที่ 28.2 นะคะ ping อยู่ที่ 29 ผลเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะคะ อัปเดตเฟิร์มแวร์และความเร็วอินเทอร์เน็ตก็เร็วเพิ่มขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกหนึ่งฟีเจอร์นะคะ ที่เราไม่ค่อยคุ้นตากันเท่าไหร่นะคะ หลายๆคนอาจจะลืมเลือนกันไปแล้วนะคะ มันคือการต่อโทรศัพท์บ้านนะคะฝ้ายก็มีนี่ เครื่องนี้นะคะ เราเก็บไว้นานมากนะคะในออฟฟิศแล้วเรามาลองใช้กันดูว่า เขาบอกว่ามันสามารถใช้งานโทรเข้าโทรออกผ่านโทรศัพท์บ้านได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะสะดวกมากสำหรับคนที่อยู่ห่างไกล ไม่ได้มีโทรศัพท์นะคะ ไม่ได้มีการเข้าถึงของโทรศัพท์ซึ่งจริงๆ บ้านเรายังมีอยู่นะ หรือว่าเข้าไปในป่าหรือว่าไปในพื้นที่ที่มันยังมีอินเทอร์เน็ตอยู่นะคะ แล้วก็พกตัวนี้เข้าไปนะคะ แล้วก็ใช้งานได้หลายเครื่อง แล้วเราก็ยังโทรเข้ารับออกได้ และเราก็ยังใช้งานได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็สะดวกมากๆเลย เดี๋ยวมาลองทดสอบกันนะคะ แอบตื่นเต้น เดี๋ยวเรามาลองโทรศัพท์กันนะคะ ว่ามันสามารถใช้งานกับโทรศัพท์บ้านได้ไหมโทรเข้ารับออกได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะกดเข้ามาที่เบอร์ฝ้ายเองเบอร์นี้นะคะ เราไม่ได้ใช้โทรศัพท์บ้านแบบนี้มานานมากแล้วนะคะ นี่นะคะพี่ต่อโทรเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นก็งานได้อะ เดี๋ยวเรามาลองโทรกลับนะคะว่ามันจะดังไหมนะ เบอร์นี้นะคะ เบอร์ที่เพิ่งโทรเข้ามานะลุ้นไหมนี่โทร ใช้ได้ สรุปหน่อยนะคะสำหรับ Router 4G06 จาก TENDA นะคะ ซึ่งตัวนี้ใช้งานง่ายจริงๆนะคะ แล้วมันก็สามารถเชื่อมต่อทั้งระบบ LAN ระบบ WAN นะคะ หรือว่าจะใช้ซิมการ์ด ซึ่งของเขาเนี่ยก็เป็นตัวซิมการ์ดนะ แล้วเราก็สามารถใช้งานผ่านโทรศัพท์บ้านนะคะ โทรเข้ารับออกได้จริงอย่างที่เห็นไป แล้วมันก็ตั้งค่า ง่ายๆนะคะ ให้ตรงกับการใช้งานของเราหรือว่าจะไม่ตั้งค่าเลยเสียบปั๊บพร้อมใช้ใส่ซิมเนี่ยก็ใช้งานได้ค่ะ แล้วมันก็ยังสามารถใช้งานในขณะที่เป็นการ fail over นะคะ เราก็จะใช้งานอินเทอร์เน็ตที่เป็นบรอดแบนด์เนี่ยเป็นหลัก ถ้าเกิดมีอาการ fail ขึ้นมาเนี่ยเราก็มีซิมการ์ดเนี่ยเป็นตัว backup ค่ะ และที่สำคัญนะคะมันสะดวกในการใช้งานมากๆนะคะเราจะใช้งานในบ้าน หรือว่าในพื้นที่ที่ห่างไกลนะคะ ที่มันมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าเราจะใช้งานในรถยนต์รถตู้ก็ไปใช้อินเทอร์เน็ตข้างในนะคะ แล้วก็เอาอะแดปเตอร์ที่มันเป็น 12 โวลต์เนี่ยมาเชื่อมต่อได้ค่ะ หรือว่าเราจะไปเชื่อมต่อกับบ้านที่เราไม่ค่อยได้อยู่ถูกไหมคะ ก็ไปเชื่อมต่อกล้องวงจรปิด หรือว่าอุปกรณ์ IoT ต่างๆนะคะ ซึ่งเราไม่ต้องไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตแพงๆ ในการที่จะเข้าดูกล้องค่ะ และทั้งหมดที่พูดมานี้นะคะ ราคา 1,000 นิดๆเองค่ะ ไม่ถึง 2,000 เพราะฉะนั้นมันคุ้มค่ามากๆ และควรจะต้องเอาไปขบคิดกัน แต่ที่สำคัญนะคะอย่าเพิ่งปิด เรามีโค้ดลดราคาจาก TENDA ให้กับสมาชิก OverclockZone ทุกคนตามนี้เลยค่ะ